พี่อยากให้เอาน้ำเปล่ามาให้หรือเปล่าคะ
ไทโช ไทโช ไทโช
เดี๋ยวก็จะ
楽しんで
楽しで
楽しんでください
楽しんでください
ください
こういう感じで
楽しんでください
くださいขอให้สนุกกับการโชว์
以外は彼の
ใช่ครับ
นะครับ
พวงมาลัยมาไว้してるので、ぜひ見てください。
เมื่อวานผมรู้สึกเหมือนจะไปอุเอโนะมานะเมื่อวาน
ใช่ครับ
ผมไปเจออยู่ตรงมุมฝั่ง
ใช่
もしよかったら
ด้านหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ผมเป็นด้านหน้าผมไปกับพี่พอดี ก็คือสนุกเลย
ここからも
楽しんでください
はい。で、今回は
ตื่นเต้นไหม
สวัสดีครับ
そしてゲストもご
ตื่นเต้นตื่นเต้น ยาวซะด้วย
ต้องออกเพลงดีนะ ต้องออกเพลง
พี่เดียออกเพลงข้างๆได้ไหม
ได้ได้
ไม่ยกเข้าไปไหนแล้วตอนเนี้ย
เปรียบตัวข้านี้ดังรอย ที่ปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้าม ดวงใจ ให้ไป กับฉัน ผู้ชายคนนี้ ไม่มีฤทธิ์เดช ที่จะเสกเวทมนต์ให้เธอมารัก ฉันมีเพียงหัวใจที่มันแน่น หนัก คำว่ารักที่มา จากใจ โอบารมี ครูบา อาจารย์ประดิษฐานลงณตรงกลางใจ จะพูดเตือน คนฟัง รักใคร อยู่หนแห่งไหน คนมาเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามที่ปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปกับฉัน แม้ยามหลับไหลยังครั้งหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน ศรพระรามปากกลางใจครั้นนะจงเม ตา ครูบาอาจารย์ในสถานลงตรงกลาง แค่พูดเรื่อง คนฟัง รักใคร อยู่หนแห่งใด คนมาเมตตา เปรียบตัวฉันดังสอนรามปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจะไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังครั้งหนึ่งหานอนตื่นตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจกลั้น นั้นจงเมตตา เปรียบตัวฉันดังสอนพระรามปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตรา จะไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังครั้งหนึ่งหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันตอนพระรามปากกลางใจกลั้นนั้นจงเมตตา เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันตอนพระรามปากกลางใจกลั้น นั้นจง เมตตา私はダンスラです。みんなに会えて嬉しい。大賞楽しで、大賞楽しでください。
ตื่นเต้น เชิญครับ นับว่าเป็นเกียรติอันงดงาม วันนี้ศรรามน้ำเพชร มาสร้างสีสัน ข้ามประเทศมาเยือนถึงเขตเจแปน
แฟนคลับคนไทยก็แน่นเหนียวแฟนคลับโตเกียวก็แน่นหนา ท่านให้ ความรัก ความศรัทธา ผลักดันจนมา ขึ้น แทน
นำศิลปะ มา โชว์ ในโลโก้ ลิเก ให้ท่าน เห็นใน เสน่ห์ ความโก้ เก๋ ยกมือขึ้นไหว้ ทายทัก แบบเอกลักษณ์ไทยแลนด์ ขอบคุณครับขอบคุณแม่วานิดาด้วย ขอบคุณ ชาวด้อมเดวัชวาด้วยนะครับ แม่ยิงอยู่กับบ้านเฮ็ดงานบอกงานก็ได้ ร่วมแรงกันหลายร่วมใจกันสิหา พาทองมาดูแลกระลาของใจกันหา พาทองมา แม่นางเอ๋ยสามเชยเขาแค่ละหงสองมือจะจีบกระดงงามเป็นหง ชดช้อยแม่นางเอ๋ยสามเชยเจ้าแค่ละหงสองมือเจ้าจีบกระดงงามเป็นหง ชดช้อยปาดเอ๋ยปาดข้าวแม่สาวมาช่วยกันปัด รับได้ก็เริ่มโชยพัดแล้วออกข่าวอยู่ไป
สุริยะยงเสีย วันแก้ววันพร้อมต่ำเกียงข้าวอิงแล้วร้องแก้ว มันตาบน้ำปากเป็นตั้งตัวงามละ มาคอยคนงามคนตา
เหมือนคนเล่นรำวงแสงมองสนุกเฮฮา หนุ่มๆก็ผัดหน้าขาวสาวๆยักคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีมันยิ่งดังก้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ตริแต่มาแลลั่นกรอยตริลอยมาแลลั่นแด ป่าที่ละแม่นท้องทอง
โยนมาทีละแม่ท้องทน
เสียงกลองโหนย้ำใจเหตุฉะนั้นน้องจึงบอกมาเหตุฉะนั้นน้องจึงบอกมา
ดังไปทางทิศใต้ก็ได้เดินทางกันว่าเสียงยำใบไม้นึกว่าพี่อาย มาทางที่แท้ก็คอยที่ทางก็แม่พี่ยา ของเรา
แน่นแท้เขากันจริงลิ้นยิ้มตวัดติงหู น้องบอกจะผลัดหน้าไว้เราที่มารับไปนั่งดูไปหลงเสน่ห์พระเอกคนไหน
หลงเสน่ห์พระเอกคนไหน
หลงเสน่ห์สาว
ไปหลงเสน่ห์สาวที่ไหน
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ตริแตรมาแลลั่นกลอยตริลอยมาแลลั่นแตร ป่าที่ละแม่นท้องทอง
โยนมาทีละแม่ท้องทอง
เสียงกลองโหดเย้าใจเหตุฉะนั้นน้องจึงบอก มาเหตุฉะนั้นน้องจึงบอกมา น้องดอกที่ให้มาหาพี่อยากต้องยังเจ็บใจ ตริงแต่มาแลนั่งร้อยตริงปล่อยมาแลนั่งแต่ ปากเราแม่ท้องท้อง
โยนมาทีละแม่ท้องท้อง
สิ่งกองโทษ น้ำใจเหตุฉะนั้นน้องจึงบอกมาเหตุฉะนั้นน้องจึงบอกมา เสียงกลองโทนเย้าใจ
เหตุไฉนจึงบ่มา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มืดมาก เนี่ยมืดมากเลยใช่ไหมไม่สวย
อุ้ยล่วงล่วงค่ะ